กลับมาติดตามรับชมรับฟังเรื่องเล่ากับพวกเราเปิดตำนานกันต่อครับ ในคลิปนี้จะพาไปเปิดประวัติเล่าตำนานองค์พระปฐมเจดีย์กับเรื่องที่ยังไม่มีใครรู้ และเชื่อว่าน้อยนักที่จะไม่มีคนไทยคนไหนไม่รู้จักพระปฐมเจดีย์ แต่เคยรู้กันไหมว่าใครเป็นผู้สร้างพระปฐมเจดีย์ และสร้างมาตั้งแต่เมื่อใด วันนี้เปิดตำนานจะพามาเปิดตำนานความเป็นมาของพระปฐมเจดีย์กันครับ วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรวิหาร เป็นหนึ่งในจุดหมายสำคัญ เมื่อมาเยือนจังหวัดนครปฐม ถือเป็นสัญลักษณ์ที่โดดเด่นของจังหวัดนครปฐม และเป็นสถานที่สำคัญทางศาสนาของชาวพุทธ ผู้คนนิยมเรียกพระปฐมเจดีย์ องค์พระปฐมเจดีย์ตั้งอยู่ที่ถนนเทสา ตำบลประถมเจดีย์ อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม ซึ่งเป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ซึ่งเป็นราชวรมหาวิหาร มีพระพุทธรูปสำคัญคือ พระร่วงโรจนฤทธิ์ องค์พระปฐมเจดีย์ มีรูปเจดีย์ทรงลังกาแบบสุโขทัย สร้างในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว องค์พระปฐมเจดีย์ สร้างในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช ซึ่งได้ส่งสมณทูตมาประกาศพระพุทธศาสนา นักปราชญ์ทางโบราณคดีมีความเห็นตรงกันว่า พระสมณเถระ และพระอุตระ ซึ่งเป็นสมณทูตได้เดินทางมาตั้งหลักฐานการประกาศพระพุทธศาสนาที่นครปฐมเป็นครั้งแรกในราวพุทธศตวรรษที่ 3 แต่เดิมสร้างเป็นสถูปโบราณทรงบาทคว่ำแบบเจดีย์อินเดีย และต่อมาได้เปลี่ยนแปลงรูปแบบปฏิสังขรณ์ในสมัยรัชกาลที่ 4 สมัยสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อพระองค์ทรงผนวดและได้ธุดงค์มานมัสการองค์พระเจดีย์ องค์พระเจดีย์องค์เดิม ยอดปรางสูง 42 วา เมื่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงลาผนวด ได้ทรงเสวยราชสมบัติในราวปีพุทธศักราช 2396 ทรงโปรดให้ก่อสร้างพระเจดีย์ใหญ่หุ้มองค์เดิมไว้ ให้สูง 120 เมตร พร้อมสร้างวิหารทิศและคด พระระเบียบโดยรอบ งานไม่ทันแล้วเสร็จพระองค์ก็เสด็จสวรรคต ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดให้ปฏิสังขรณ์องค์พระปฐมเจดีย์ สร้างหอระฆัง และประดับกระเบื้องจนสำเร็จ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 6 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงให้ปฏิสังขรณ์พระวิหารหลวง เขียนภาพพระเจดีย์องค์เดิมและภาพต่างๆไว้ที่ผนังด้านใน ทรงโปรดให้รื้อมุกวิหารทางทิศเหนือและสร้างใหม่เพื่อประดิษฐานพระร่วงโรจนฤทธิ์ ในสมัยรัชกาลที่ 7 ทรงโปรดให้สร้างพระอุโบสถใหม่ องค์พระปฐมเจดีย์เพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เป็นที่เคารพสักการะของบรรดาศาสนิกชนทั่วโลก ย้อนยุคไปประมาณ 1,000 ถึง 1,600 ปี ดินแดนย่านนครปฐม ราชบุรี และอำเภออู่ทองของจังหวัดสุพรรณบุรี ในขณะนี้ เป็นอาณาจักรที่รุ่งเรือง มีชื่อว่า ทวารวดี มีเมืองศรีวิชัย หรือนครปฐมในปัจจุบัน เป็นเมืองศูนย์กลางติดต่อกับต่างประเทศ คือจีน อินเดีย ชวา จากหลักฐานโบราณวัตถุที่ขุดได้ยืนยันว่า เป็นจุดที่มีการติดต่อ และรับเอาศิลปวัฒนธรรมจากต่างประเทศเข้ามาในสมัยนั้น ปีพุทธศักราช 1100 เมืองนครปฐมโบราณ เป็นเมืองขนาดใหญ่ระดับรัฐ นับถือพุทธศาสนา เมืองนครปฐมโบราณ มีลำน้ำบางแก้วผ่ากลาง เส้นผ่าศูนย์กลางของเมืองราว 3 กิโลเมตร ถือว่ามีขนาดใหญ่กว่าเมืองอื่นๆในสุวรรณภูมิ แสดงให้เห็นความสำคัญที่มีเหนือบ้านเมืองอื่น และเหมาะสมกับศูนย์กลางวัฒนธรรมทวารวดีศรีวิชัยมากที่สุดในสุวรรณภูมิ ส่วนพระปฐมเจดีย์ที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบัน สร้างขึ้นในยุคนี้ เป็นเจดีย์ทรงกลม ฐานสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่อยู่นอกเมืองทางทิศตะวันตก มีชื่อเรียกว่า มหาธาตุหลวงบ้าง พระธมบ้าง ปีพุทธศักราช 1500 สภาพภูมิประเทศเปลี่ยนแปลงเป็นที่ดอนมากขึ้น ฝั่งทะเลห่างไกลออกไป แม่น้ำท่าจีนแคบลง เมืองนครปฐมโบราณที่ค้าขายกับนานาชาติทางทะเล กลายเป็นเมืองห่างไกลทางทะเล มีบ้านเมืองเติบโตขึ้น เช่นละโว อโยธยาศรีรามเทพ สุพรรณภูมิ ราชบุรี เพชรบุรี ทำให้ศูนย์กลางการคมนาคมค้าขายย้ายไปอยู่ทางฟากตะวันออกของลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา เช่นเมืองละโว เพราะมีแม่น้ำเจ้าพระยาที่มีขนาดใหญ่ สำเภาเข้าออกได้สะดวก อำนาจทางการเมืองก็กว้างขวาง เพราะเป็นเครือญาติกับอาณาจักรกัมพูชา ที่ทะเลสาบเมืองเสียมเรียบ กับบ้านเมืองสองฝั่งแม่น้ำโขง แล้วยังขยายเครือข่ายขึ้นไปถึงลุ่มแม่น้ำปิง ลุ่มน้ำสารวิน เป็นเหตุให้เมืองนครปฐมโบราณ ลดความสำคัญและรกร้างไป หลังปีพุทธศักราช 1800 มหาเถรศรีสัทธาราชจุรามณี เจ้านายรัฐสุโขทัย หลานพ่อขุนผาเมือง ทรงผนวดเป็นภิกษุที่รัฐสุโขทัย ทรงจาริกแสวงบุญ และทรงพาญาติโยมจากที่ต่างๆ มาบูรณะปฏิสังขรณ์มหาธาตุหลวง หรือที่เรียกเป็นภาษาเขมรว่า พระธม ธมแปลว่าใหญ่ ขณะเป็นเนินดินขนาดมหึมา จึงสร้างสถูปเหนือเนินดินขึ้นเป็นปราง ปีพุทธศักราช 2100 สมเด็จพระมหาจักรพรรดิแห่งกรุงศรีอยุธยา โปรดให้โยกย้ายผู้คนและบ้านเมืองเล็กน้อย มารวมกันเป็นเมืองใหญ่ไว้ต่อต้านข้าศึก ที่บริเวณปากลำน้ำบางแก้ว กับแม่น้ำท่าจีนสบกัน ให้ชื่อว่า เมืองนครชัยศรี ตามตำนานนิทานท้าวแสนปมพระเจ้าชัยสิริ จากเมืองเชียงแสน มาสร้างเมืองนี้ไว้นานแล้ว จึงนำพระนามชัยสิริมาเป็นชัยศรี ปีพุทธศักราช 2374 ในแผ่นดินรัชกาลที่ 3 ขณะนั้น รัชกาลที่ 4 ทรงผนวดประทับอยู่ที่วัดสมราย หรือวัดราชาธิวาส กรุงเทพ เสด็จธุดงค์ไปนมัสการสถูปเจดีย์ใหญ่ เมืองนครชัยศรี ทรงเรียกพระปฐมเจดีย์ เพราะทรงเชื่อว่าเป็นพระเจดีย์แห่งแรกของสยาม แต่เดิมนั้นเรียกพระปฐมเจดีย์กันว่า พระประถม ด้วยเชื่อว่าพระพุทธเจ้าเคยเสด็จมาบรรทมณสถานที่แห่งนี้ มีนิราศเรื่องหนึ่งใน9เรื่องที่สุนทรภู่แต่งไว้มีชื่อว่า นิราศพระประถม ซึ่งบรรยายตอนหนึ่งไว้ว่า ครั้นถึงพระประถมบรมธาตุ สูงทายาทอยู่สันโดษบนโขดเขิน แลทมึนทึนเทิงดังเชิงเทิน เป็นโขดเขินสูงเสริมเขาเพิ่มพูน เรื่องกล่าวขานจากรุ่นสู่รุ่น โดยมีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาอย่างแพร่หลาย ในแถบจังหวัดนครปฐมและพื้นที่ใกล้เคียง ในเรื่องของตำนานการสร้างพระปฐมเจดีย์ซึ่งเป็นที่ตั้งของเมืองโบราณนครชัยศรี เมืองคูบัว เมืองอู่ทอง อันมีสถานที่เชื่อมโยงกับตำนานนี้อยู่จนปัจจุบัน เด่นชัดที่สุดคือพระปฐมเจดีย์ซึ่งเชื่อกันว่าพญาพานสร้างขึ้นหลังจากการทำปิตุฆาต ตำนานพญากง พญาพาน มีหลายสำนวน บางแห่งบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรไว้โดยสะกดชื่อตัวละครต่างกัน แต่โดยรวมแล้วมีโครงเรื่องคล้ายคลึงกัน มีสำนวนหนึ่งกล่าวว่า พญากงเป็นเจ้าเมืองนครชัยศรี เมื่อมเหสีประสูติพระโอรส โหรทำนายว่าเป็นผู้มีบุญมาเกิด แต่ต่อไปจะฆ่าพระองค์ พญากงจึงให้นำพระโอรสไปประหาร มหาดเล็กสงสาร นำพระโอรสใส่พาน ซึ่งเป็นที่มาของพญาพาน ลอยน้ำไปตามชะตากรรม ฝ่ายยายหอมพบเข้า จึงเลี้ยงดูให้การรับวิทยาการ ครั้นพญาพานเป็นหนุ่ม จึงเข้าไปถวายตัวเป็นทหารในเมืองคูบัว ต่อมาได้ชนช้างกับพญากงแล้วสังหารลง ครานั้นเกิดลางว่าคงได้ฆ่าบิดาเสียแล้ว พานไปโมโหยายหอมว่าปิดบัง จึงประหารยายหอมด้วย ภายหลังสำนึกผิด จึงปรึกษาพระอาจารย์เพื่อแก้ไขไถ่บาป โดยให้สร้างเจดีย์ใหญ่สูงเท่านกเขาเหิน เพื่อทดแทนคุณบิดา พร้อมกับพระเจดีย์ใหญ่อีกองค์ พระประโทน เพื่อทดแทนคุณยายหอม การเรียนรู้ตำนานพญากงพญาพานยังคงเป็นเรื่องเล่าตำนานที่มีสถานที่สำคัญเชื่อมโยงกับความทรงจำ ผ่านเรื่องเล่า นิทาน บทร้องพื้นบ้าน และงานประพันธ์พื้นถิ่นที่ยังคงรักษาไว้ให้อนุชนได้เรียนรู้ รับรู้ และแลกเปลี่ยนกับคนภายนอกสำหรับทางวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรวิหาร กำหนดให้มีงานเทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ในวันขึ้น 12 ค่ำถึงแรม 5 ค่ำเดือน 12 รวมกัน 9 วัน 9 คืน โดยจัดเป็นประจำทุกปี เป็นจุดรวบรวมของสถาบันทั้ง 3 คือชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ไว้เป็นหนึ่งเดียวกัน มีพระเจดีย์เก่าแก่ 3 องค์คือ องค์ที่ 1 เป็นเจดีย์ทรงบาทคว่ำ สูง 18 วา 2 ศอก สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 296 สมัยพระโสณเถระ พระอุตรเถระ มีอายุประมาณ 2,233 ปี เป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุในสมัยสุวรรณภูมิ องค์ที่ 2 เป็นเจดีย์ทรงปราง สูงเท่าเขาหินสูง 42 วา 2 ศอก สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 569 สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยพญากงพญาพาน โดยพญาพานสร้างขึ้นเพื่อบูชาพระคุณ มีอายุประมาณ 1,970 ปี มีพระบรมสารีริกธาตุบรรจุอยู่ภายในในสมัยทวาราวดี องค์ที่ 3 เป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 ทรงมีพระราชศรัทธา สร้างครอบเจดีย์ทรงปรางของเดิมเอาไว้ เมื่อปีพุทธศักราช 2396 มีความสูง 120 เมตร และบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ มีอายุ 143 ปี ในสมัยรัตนโกสินทร์ อีกทั้งในรัชสมัยรัชกาลที่ 6 ดำรงพระยศเป็นสมเด็จพระยุพราช ได้เสด็จตรวจค้นโบราณสถานในมณฑลฝ่ายเหนือ เมื่อปีพุทธศักราช 2452 ทรงพบพระพุทธรูปชำรุดองค์หนึ่ง จมอยู่ในพื้นวิหารวัดโบราณ ในเมืองศรีสัชนาลัย ทรงโปรดให้ขุดขึ้น พบเศียร พระหัตถ์ พระบาทที่จมอยู่ในพื้น โปรดให้เชิญลงมาที่กรุงเทพ ครั้นเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ จึงโปรดให้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ทำรูปหุ่นขี้ผึ้งปฏิสังขรณ์ ปั้นให้บริบูรณ์เต็มองค์ ตั้งพระราชพิธีเททองหล่อที่วัดพระเชตุพน เมื่อปีพุทธศักราช 2456 เป็นพระยืนปางห้ามญาติ หล่อด้วยโลหะ ครั้นเมื่อเสร็จจึงอัญเชิญประดิษฐานมาไว้ที่ซุ้มวิหาร เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2458 ทรงถวายพระนามว่า พระร่วงโรจนฤทธิ์ศรีอินทราทิตธรรมโมภาส มหาวชิราวุธราชปูชนียบพิตร มีส่วนสูง 12 ศอก 4 นิ้ว และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าในพระราชพินัยกรรมให้บรรจุพระอังคารของพระองค์ท่านไว้ที่ฐานพระนี้ด้วย ขอขอบคุณแหล่งที่มา ศิลปะแม็ก .com